สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมขอถือโอกาสพาทุกท่านมาชมมารีวิวนะครับ สวนบ้านสวนแก้ววิจิตรกันนะครับ หลังจากที่ผมได้ย้ายมาจากกรุงเทพแล้ว สิบห้า วันนะครับ ก็จัดบ้านจัดช่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ถือโอกาสพาทุกท่านมาชมสวนกันนะครับ มาดูว่าสภาพสวนเป็นอย่างไรนะครับ สวนของผมนี้ครับห่างจากตัวบ้านนะครับ ห่างจากบ้านก็ประมาณไปกลับ สิบ กิโลครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้จะติดกับถนนแดง มีถนนแดงผ่านหน้าสวนนะครับ ลักษณะสวนนะครับจะเป็นลักษณะหน้ากว้างและยาวไปถึงท้องนาเลยนะครับ แล้วก็จะพาทุกท่านไปชมบรรยากาศภายในสวนก่อนนะครับ อันนี้สภาพสวนที่ยังไม่ได้ผ่านการทำ เกษตรอะไรเลยนะครับ อันนี้ครับที่ณปัจจุบันที่เห็นนะครับ จะเห็นว่าจะมีต้นหญ้าคานะครับ ต้นหญ้าต่างๆขึ้นเต็มไปมากมายนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะครับ เข้าสู่ สู่เดือนเมษายนก็จะเห็นว่าสภาพของพื้นที่แห้งแล้งนะครับ ครับภายในสวนนี้นะครับ ก็จะเห็น เป็นต้นไม้ที่เป็นธรรมชาติแต่ดั้งเดิมนะครับ ซึ่งจะมีต้นสักนะครับ มีต้นสักบ้าง มีต้นจิกบ้าง มีต้นยูคาบ้างที่ขึ้นประปรายนะครับ อันนี้ที่ที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ภายในสวนของเรานะครับ สวนแห่งนี้นะครับ เรา เคยให้ญาติพี่น้องนะครับ อาศัยทำสวนมันนะครับ แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ให้พี่น้องได้ทำแล้วทำให้สวนของเรานั้นนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อ เพราะว่าพี่น้องเอารถมาไถ นะครับ แล้วทำให้พื้นดินไม่เสมอ นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ทำให้ มีสารเคมีตกค้างนะครับ เราเลยให้ยุติการทำไปก่อน เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือว่าไม่อยากให้มีสารเคมีตกค้างอยู่ในดิน เลยให้ยุติการทำสวนไปก่อนนะครับ แล้วปล่อยให้รกร้างมาอย่างนี้นะมาตลอดนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งนะครับ เราก็จะลงมา ที่ต่างจังหวัดนี้ครั้งเดียวคือประมาณช่วงเมษาก็มาตัดครับ ตัดหญ้าตัดอะไรให้มันเตียนเท่านั้นเอง แต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นสถานที่ แล้งนะครับ แห้งแล้ง เพราะว่าหน้าหน้าร้อนเนี่ย หน้าแล้งเนี่ยจะแล้งมากๆเลยครับ จะไม่มี น้ำนะครับ ในการที่จะดูแลเรื่องต้นไม้ ถ้าเราเอาอะไรมาปลูกนะครับ เคยเอาต้นไม้มาปลูกปรากฏว่าต้นไม้ตายหมดเลย <laughs> เพราะว่าไม่มีคนดูแลนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำด้วยนะครับ อันนี้คือสภาพสวนที่เห็นนะครับ มีต้นหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลยครับ แล้วก็ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็ปีนี้นะครับ ได้มีโอกาสได้ย้ายมาอยู่ต่างจังหวัด เต็มที่นะครับ ได้เพราะฉะนั้นจึง มีโอกาสที่ที่คิดจะทำสวนนะครับ ให้เกิดเป็นรูปร่างขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นก็คงต้องใช้เวลาอีกสักนิดนึงครับ ในการที่จะมา เตรียมว่าเราจะทำอะไรในสวนแห่งนี้นะครับ เพราะว่าเราถือว่าเราเป็นมือใหม่ของการทำสวนนะครับ เราไม่มีประสบการณ์ แต่เพียงแต่ว่าเราอาศัยการศึกษาจากผู้ที่มีความรู้ประสบการณ์หลายๆท่านนะครับ จากการชมจาก คลิปต่างๆบ้างนะครับ เราก็ถือเอาสิ่งเหล่านั้นนะครับ มาเป็นความรู้แล้วเรามา ปรับปรุงในสถานที่แห่งแรกว่าเราจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ อันนี้คือสภาพภายในสวนนะครับ สภาพภายในสวนจะเห็นว่า มีใบมงใบไม้นะครับ มีต้นหญ้ามีต้นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เห็นอยู่นะครับก็จะเป็นพวกต้นสาบเสือนะครับ ต้นสาบเสือบ้างเป็นต้นอะไรหลายๆอย่างนะครับ ที่มันขึ้นมาเป็นสูงๆนะครับ นะ อันนี้คือสภาพพื้นที่ที่เรายังไม่ได้ตัดนะครับ ก็ ปีนี้นะครับเราลงมาแล้วคงต้องใช้เวลาในการถากถางให้หมดนะครับ คือเราจะวางแผนพื้นที่ในสวนของเราว่าเมื่อเราตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับ อันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศก่อนนะครับ อันนี้จะเห็นว่าจะมีต้นไม้นะครับ มีต้นไม้ยืนต้นที่มันขึ้นแต่เดิมนะครับ นะครับ คือบางต้นผมเองก็ยังไม่ทราบชื่อนะครับ <laughs> บอกว่ามันเป็นมือใหม่จริงๆ บางทีเราไม่อยู่ไม่เคยอยู่กับธรรมชาติที่ ที่มีต้นไม้ขึ้นและเราคงอาจจะยังไม่รู้จักชื่อ คงต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้กับธรรมชาติกับต้นไม้ที่มีอยู่ว่าต้นนี้ชื่ออะไรนะครับนะคงจะต้องอาศัยเวลาในการเรียนรู้นะครับ อันนี้พื้นที่อีกพื้นที่หนึ่งที่ติดกับสวนครับ มันจะยาวไปนะ จะเห็นว่ามีใบไม้ทับถมกันเต็มเลยนะ ก็คงจะนำประโยชน์จากใบไม้นะครับ คิดว่าเราจะนำไปทำปุ๋ยนะครับ จากการที่เราได้เรียนรู้จากผู้มีประสบการณ์ต่างๆนะครับ อันนี้ใบไม้มากมายนะครับ ที่ตกลงมา ทับถมกันอยู่นะครับ ซึ่งแต่ละปีแต่ละปีเราก็ยังไม่ได้ทำอะไร มันก็จะทับถมอยู่อย่างนี้นะครับ คิดว่าปีนี้นะครับคงจะต้องอาศัยในสิ่งเหล่านี้นะครับ อันนี้คือสภาพบรรยากาศ ของ พื้นที่สวนนะครับ ที่ติดกันที่มันเป็นลักษณะทางยาวนะครับ แล้วก็อันนี้คือบ่อนะครับ บ่อน้ำ บ่อน้ำบาดาลที่เราเจาะไว้นะครับ อันนี้ความลึกประมาณ สี่สิบ สี่สิบกว่าเมตรนะครับ สี่ท่อหกนิ้วนะครับ ระดับน้ำที่เรามองเห็นอยู่ก็ประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ก็ปิดอยู่ยังไม่ไม่ได้เอาน้ำขึ้นมานะครับ ก็คงจะต้องรองบประมาณในการติดโซลาร์เซลล์นะครับนะใช้ submerse ตอนนี้ ต้องรองบก่อน อันนี้ยังเป็นป่าที่ปกคลุมอยู่นะครับ ป่าหญ้าปกคลุมอยู่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม สวน ที่นาครับ ไม่ใช่สวน เป็นที่นาที่ติดกับสวนนะครับ ครับผม อันนี้เห็นบรรยากาศในที่เป็นที่สวนนะครับ แล้วก็ที่นาก็จะติดกันครับ ที่นาก็จะติดกัน ครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต้นไม้ดั้งเดิมแล้วที่ขึ้นอยู่ บ้างครับประปราย นะครับเป็นพื้นที่โล่งนะครับ นะแล้วก็จะมีพื้นที่นา นะครับพื้นที่นาที่ที่ติดกับสวนเลยนะครับที่ติดกับสวนเลยพื้นที่ทั้งหมดนะครับประมาณหกไร่นะครับสวนกับนาติดกันนะครับเป็นหกไร่คิดว่าคงจะ ปีนี้คงจะใช้พื้นที่ทำสวนก่อนนะครับเพราะว่าที่นาคงจะทำไม่ทันเพราะเรายังไม่มีประสบการณ์ในการทำนานะครับอันนี้เป็นที่นาครับที่ติดกับสวนนะครับสภาพเป็นที่นาที่จะยาวออกไปนะครับก็ยังมีพวกต้นไม้ต้นหญ้าอะไรปกคลุมยังยังไม่ได้ตัดนะครับคงเดี๋ยวต้องรอการสะสางให้หมดนะครับตัดให้หมดนะครับอันนี้สภาพบรรยากาศที่สวนกับนามาติดกันนะครับนะฮะ ครับ ถามว่า คุณจะทำไหวไหมก็คงจะต้องลองดูครับลองดูถ้าเราไม่ลองไม่รู้การที่จะทำเกษตรนั้นมันอยู่ที่ว่าหนึ่งถ้าเราลงมือกระทำเริ่มต้นมือกระทำซะก่อนได้เราจะรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเรามาท้อแท้ซะก่อนเห็นพื้นที่แล้วคิดจะทำสวนแต่ท้อแท้ซะก่อนมันก็ไปไม่ได้นะครับนะก็คงจะต้องลงมือกระทำก่อนนะครับค่อยคิดค่อยทำก้าวทีละก้าวกินข้าวทีละคำนะครับถึงแม้ว่าเราอายุนะครับตอนนี้ ตัวเลขอายุของผมก็อยู่ประมาณห้าสิบกว่าถามว่าสายเกินไปไหมไม่สายแล้วครับนะถ้าเราลงมือทำ นะลงมือทำมันไม่สายแต่ถ้ามัวแต่นั่งคิดนะนั่งคิดอย่างเดียวนะครับนั่งคิดอย่างเดียวไม่ทำเลยมันก็จะสายนะครับครับก็พาทุกท่านมาชมมารีวิวนะครับในการชมสวนนะครับเนี่ย ก็ มาตัดหญ้า ต่อเลยกันนะครับวันนี้ ก็ถือโอกาสนอกจากมาชมสวนแล้วครับผมก็จะตัดหญ้า ให้เสร็จภายในวันนี้นะครับถามว่าจะเสร็จไหมคงเป็นไปได้ยากเพราะว่า หญ้ามันปกคลุมได้ต้องเต็มไปหมดเลยนะครับต้นสาบเสือก็ต้นใหญ่ สูงคงต้องใช้เวลานะครับนะครับผมก็ ถือโอกาสทุกท่านนะครับพาทุกท่านมาชม นะครับในการสะสางนะครับตัด จัดระเบียบของสวน ให้เป็นลักษณะ สะอาดซะก่อนนะครับนะเพราะว่าถ้าเราจัดพื้นที่ให้สะอาด เมื่อไหร่เราก็สามารถที่จะวางแผนในการทำสวนต่อไปเราจะมองเห็นชัดเจนว่าพื้นที่สวนเรามีพื้นที่กว้างขนาดไหนเราจะปลูกอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มลงมือตัดนะครับลงมือตัดเลย ในแปลงแปลงแรกก่อนนะครับที่นะครับที่อยู่ด้านในนะครับ อันนี้บรรยากาศของการ ลุยตัดนะครับตัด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 อย่างเดียวนะครับ <laughs> อาจจะใช้เวลา ในการ ตัดยาวหน่อยนะครับ ชมไปพลางๆก่อนนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้นะครับ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับ จันทร์ที่สิบห้าวันนี้วันที่สิบแปดนะครับ ใช้เวลาสี่วันในการ ถากถางนะครับ เนี่ยภาพอย่างที่เห็นเนี่ยครับท่านผู้ชม อันนี้วันสุดท้ายนะครับ วันที่สี่นะครับ สำเร็จแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย นะครับ สะอาดสะอ้าน นะครับ วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ ต้องพักเป็นช่วงๆนะครับ นี่เสร็จหมดแล้วนะครับ ใช้เวลาสี่วันด้วยกันนะครับ ในการตัดแปลงนี้นะครับ แต่ว่า ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีอีกฝั่งนู้นนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นยังมีอีกนะครับ <laughs> รอที่เราไปสะสางไปตัดต่อ นะครับ เราไปสะสางไปตัดต่อยังไม่เสร็จ ครับ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นต้นสาบเสือนะครับ สาบเสือ เป็นส่วนใหญ่สูงมากเลยนะครับ บริเวณแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลุยต่อนะครับ ดูซิว่า แปลงนี้นะครับ เราจะใช้เวลากี่วัน นะครับนะ แปลงที่เสร็จเรียบร้อยเนี่ย ล่าสุดที่เราได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ใช้เวลาสี่วันนะครับ นะครับ ครับเป็นการรีวิวต่อเลยนะครับ ที่เราแต่เริ่มต้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าเราใช้เวลาในการสะสางพื้นที่ ทำความสะอาดพื้นที่ใช้เวลาแปลงนี้กี่วันนะครับ ส่วนอีกแปลงหนึ่ง จะใช้เวลาอีกกี่วันนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ครับผมขอบคุณครับ